สวัสดีค่ะ ครูเจนะคะสำหรับบทความนี้ครูเจจะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่อง คอนเทนต์ คอนเทนต์ คืออะไร ทำไมถึงสำคัญกับ SEO จนต้องขึ้นอันดับหนึ่งบน Google เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางเว็บไซต์บางโพสต์บน Facebook หรือบางวิดีโอบน YouTube ถึงปรากฏขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเวลาเราค้นหาข้อมูลบน Google หนึ่งในกุญแจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ก็คือ คอนเทนต์ นั่นเองครับ แล้วคอนเทนต์ที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ คำตอบง่ายๆก็คือ ข้อมูลหรือเนื้อหาทุกรูปแบบที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างไปยังกลุ่มเป้าหมายของเรา ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ บทความและบล็อกโพสต์ ให้ข้อมูลเชิงลึกความรู้หรือความคิดเห็นในหัวข้อต่างๆ รูปภาพและอินโฟกราฟิกนำเสนอข้อมูลที่ซับซ้อนให้อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและน่าสนใจวิดีโอ ถ่ายทอดเรื่องราวสาธิตวิธีการหรือให้ความบันเทิงในรูปแบบภาพและเสียงพอดแคสต์ นำเสนอเนื้อหาในรูปแบบเสียงให้ผู้ฟังสามารถรับฟังได้ทุกที่ทุกเวลาอีบุ๊กและเอกสารดาวน์โหลด ให้ข้อมูลเชิงลึกหรือเป็นคู่มือในหัวข้อเฉพาะเจาะจงโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ข้อความสั้นๆ รูปภาพหรือวิดีโอที่สร้างขึ้นเพื่อ engagement บนแพลตฟอร์มต่างๆ ทำไมคอนเทนต์ถึงสำคัญกับ SEO ชนิดที่ต้องขึ้นอันดับหนึ่งบน Google เหตุผลที่คอนเทนต์มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำ SEO นั้นมีหลายประการครับ ลองมาดูกัน เป็นรากฐานของการทำ Keyword Research Google และ Search Engine อื่นๆ ใช้คำหลัก Keyword ที่ผู้คนใช้ในการค้นหาข้อมูล เพื่อทำความเข้าใจว่าหน้าเว็บเพจหรือคอนเทนต์นั้นๆ เกี่ยวข้องกับอะไรการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพและครอบคลุมคำหลักที่เกี่ยวข้อง จะช่วยให้ Search Engine เข้าใจเนื้อหาของเราได้ดีขึ้น และนำไปแสดงผลเมื่อมีผู้ค้นหาด้วยคำเหล่านั้นช่วยเพิ่ม traffic คุณภาพ เมื่อคอนเทนต์ของเราติดอันดับต้นๆบน Google นั่นหมายความว่าจะมีผู้ใช้งานจำนวนมากที่สนใจในหัวข้อนั้นๆ คลิกเข้ามายังคอนเทนต์ของเรา ซึ่งเป็นการเพิ่ม traffic ที่มีคุณภาพและมีโอกาสที่จะกลายเป็นลูกค้าหรือผู้ติดตามของเราในอนาคตสร้าง Authority และความน่าเชื่อถือ การสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่า ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และตอบคำถามของผู้ใช้งานได้อย่างตรงจุด จะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์หรือตัวเราเองในฐานะผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ซึ่งส่งผลดีต่ออันดับ SEO ในระยะยาวเพิ่ม Engagement และลด bounce rate คอนเทนต์ที่ดีจะดึงดูดให้ผู้ใช้งานเข้ามาอ่าน ศึกษาหรือมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ของเรานานขึ้น ซึ่งจะช่วยลดอัตราการออกจากเว็บไซต์ bounce rate และส่งสัญญาณที่ดีไปยัง Google ว่าคอนเทนต์ของเรามีคุณภาพและเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานเป็นเชื้อเพลิงให้กับการทำ Link Building เมื่อเรามีคอนเทนต์ที่ยอดเยี่ยมและเป็นประโยชน์ เว็บไซต์อื่น ๆ ที่เห็นคุณค่าของเนื้อหาของเราก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยง ลิงก์มายังคอนเทนต์ของเรา ซึ่ง backlink ที่มีคุณภาพเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วย boost อันดับ SEO แล้วทำอย่างไรให้คอนเทนต์ของเราติดอันดับหนึ่งบน Google Facebook และ YouTube การสร้างคอนเทนต์ให้ติดอันดับนั้นต้องอาศัยความเข้าใจในแต่ละแพลตฟอร์มและการวางแผนอย่างรอบคอบครับสำหรับ Google seo เว็บไซต์ Keyword Research ค้นหาคำหลักที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อคอนเทนต์ของเรา และนำมาแทรกอย่างเป็นธรรมชาติใน title Heading เนื้อหาและ Meta Description Content Quality สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพสูงให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งาน On Page Optimization ปรับแต่งองค์ประกอบต่างๆ บนหน้าเว็บเพจ เช่น Title Tag Meta Description Heading Tag U R L Structure และ Internal Linking Mobile Friendliness ตรวจสอบให้เว็บไซต์ของเราแสดงผลได้ดีบนทุกอุปกรณ์ โดยเฉพาะมือถือ Page Speed ปรับปรุงความเร็วในการโหลดหน้าเว็บเพจ User Experience U X ออกแบบเว็บไซต์ให้ใช้งานง่าย นำทางสะดวกและสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้งานสำหรับ Facebook SEO Facebook Relevant Content สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจตรงกับความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย และสอดคล้องกับเพจของเรา Engaging Content กระตุ้นให้เกิดการไลค์ แชร์ คอมเมนต์ และการมีส่วนร่วมอื่น ๆ Visual Content ใช้รูปภาพและวิดีโอที่มีคุณภาพสูงและดึงดูดสายตา Consistent Posting โพสต์คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ Use Relevant Hashtag ติดแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถค้นหาโพสต์ของเราได้ง่ายขึ้น Facebook SEO Optimization ใส่คีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องในแคปชั่น ชื่ออัลบั้มรูปภาพ และคำอธิบายวิดีโอสำหรับ YouTube SEO YouTube Compelling Title and Description ใช้ชื่อวิดีโอและคำอธิบายที่น่าสนใจและมีคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้อง High Quality Video สร้างวิดีโอที่มีคุณภาพทั้งภาพและเสียง Relevant Tag ใส่แท็กที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวิดีโอ Engage with Viewer ตอบคอมเมนต์และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ชม Thumbnail สร้างภาพปกวิดีโอที่ดึงดูดให้คนคลิก Transcription and Subtitle ใส่คำบรรยายใต้ภาพเพื่อให้ผู้ชมเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น และช่วยให้ YouTube เข้าใจเนื้อหาวิดีโอได้ดีขึ้นสรุปคอนเทนต์ไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการทำ SEO ในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook หรือ YouTube การสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และปรับแต่งให้เหมาะสมกับหลักเกณฑ์ของแต่ละแพลตฟอร์ม จะช่วยให้คอนเทนต์ของคุณทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งได้อย่างแน่นอน สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเรียนคอร์สเกี่ยวกับ SEO Facebook Google Ads Bot เอ ไอ YouTube Line เอ โอ Canva และ CapCut กับครูเจอยากเรียนรู้การทำเว็บไซต์ SEO สายขาว และรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อครูเจได้ที่ ไลน์ at itmaeban หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม